สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ กับทริปญี่ปุ่นไปกับทัวร์วันที่ สาม จะเป็นยังไง กดไลค์ กด Subscribe แล้วไปดูกันเลยค่ะ วันนี้นะคะเราจะไปขึ้นโรปเวย์เพื่อชมวิวภูเขาไฟฟูจิกันค่ะ ภูเขาไฟฟูจินะคะ เขาก็จะยาวพาดผ่าน สอง จังหวัดเลยค่ะ นั่นก็คือชิซุโอกะและยามานาชิ ใช้เวลาเดินทางจากที่พักเราที่อยู่นาโงย่าสักพักหนึ่งนะคะ ระหว่างทางเนี่ยเราก็จะได้ชมวิวสวยๆแบบนี้นะคะ ที่นี่นะคะภูเขาค่อนค่อนข้างเยอะค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเขาตัดถนนนะคะ เขาก็จะไม่สามารถอ้อมภูเขาได้นะคะ วิธีการของเขาก็คือตัดผ่านทะลุแบบนี้นะคะ สร้างอุโมงค์ให้รถนะคะ วิ่งผ่านไปได้แบบนี้เลยค่ะ นั่งรถไปสักพักหนึ่งนะคะ เราก็จะเริ่มเห็นฟูจินะคะ จากไกลๆแล้วค่ะ วันนี้นะคะ เมฆเยอะนิดนึงนะคะ เมฆเขาก็จะบังน้องเขานิดนึงนะคะ แต่ก็จะมีบางจังหวะนะคะ เวลาที่เมฆเขาลอยผ่านไปแล้วนะคะ มันก็จะเผยให้เห็นน้องเขาแบบนี้เลยค่ะ
เข้าใกล้ฟูจินะคะ เราก็จะเจอขนมนะคะ แล้วก็ของฝากที่เป็นรูปภูเขาฟูจิแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ทรงแบบฟูจิ แบบนี้ก็จะคือประมาณ สองพันเยน หกร้อยบาท
ถึงแล้วค่ะ บริเวณที่เราจะมาขึ้นโรปเวย์ ซึ่งก็จะอยู่หน้าทะเลสาบกาวากุชิโกะมาถึงเราก็จะทานอาหารกลางวันกันก่อนนะคะ แล้วก็จะขึ้นโรปเวย์ร้านอาหารที่นี่นะคะ วิวเขาก็จะดีๆแบบนี้เลยค่ะ ได้เวลาขึ้นโรปเวย์กันแล้วค่ะ ในหนึ่งตู้นะคะ จุได้ประมาณ สิบ กว่าคน ทริปโบนะคะ ไป สิบหก คนก็ขึ้นได้ทั้งหมดด้วยกันเลยค่ะ จุดชมวิวตัวนี้นะคะ จะอยู่ตรงข้ามแล้วก็หันหน้าเข้าฟูจินะคะ ก็วิวก็จะสวยๆแบบนี้เลยค่ะ
ตอนนี้นะคะก็ขึ้นเคเบิลนะคะ หรือว่า ropeway นะคะมาดูน้องฟูจินะคะ แต่วันนี้นะคะไม่เห็นน้องเขานะคะ เพราะว่าเมฆปกคลุมเลยนะคะ แต่ปกติแล้วเขาก็จะอยู่ประมาณนี้ค่ะ นี่ก็จะเป็นยอดขึ้นไปแบบนี้เลย แล้วหน้าหนาวนะคะ เขาก็จะมีแบบหิมะปกคลุมในช่วงบนๆก็จะสวยมากๆ แต่วันนี้โชคดีนะคะได้เห็นประมาณนี้นะคะว่าน้องเขาอายหลบอยู่หลังก้อนเมฆนั่นเองค่ะ
ภูเขาไฟฟูจินะคะ มีความสูง สามพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบหก เมตรนะคะ ซึ่งเป็นภูเขาที่สูงที่สุดในประเทศญี่ปุ่น บริเวณ viewpoint ที่เราอยู่นะคะ สูงแค่พันกว่าๆเท่านั้นเองค่ะ นั่นก็หมายความว่าภูเขาไฟฟูจินะคะ สูงเป็นเกือบเกือบสองเท่าของจุด viewpoint ที่เรากำลังอยู่
เพื่อนๆน้องเริ่มโผล่มาให้เห็นแล้ว
นี่คือความสูงเขานะ สูงสุดนะคะ เพื่อนๆจะเห็นแบบตรงนี้ เผยหน้ามาให้แล้วนะคะ ให้เราได้เห็นแล้วค่ะ สูงมากๆ ดูสิ ดูสิ เนี่ยดูตรงนี้ ว้าว
ได้เวลาเดินทางไปอีกที่หนึ่งแล้วค่ะ ลงกระเช้าดูวิวกันอีกรอบนึงค่ะ จุดต่อไปนะคะก็จะเป็นจุด viewpoint หนึ่งนะคะ ที่กิมมิคเขาก็จะมีต้นไม้พุ่มๆแบบนี้ปลูกเรียงๆกันเลยนะคะ แล้วก็เราก็จะมองเห็นภูเขาไฟฟูจิแบบนี้ด้วยค่ะ ไปต่อรัวๆกับทัวร์ญี่ปุ่นวันที่สามนะคะ ตัวนี้เนี่ยก็คือหมู่บ้านน้ำใสค่ะ น้ำเขาใสมากจริงๆค่ะ สมชื่อเขาเลย น้ำที่นี่นะคะก็จะใสมากจริงๆนะคะ เราจะเห็นพืชผักใต้น้ำแบบนี้เลยนะ แล้วก็จะมีน้องปลานะคะแหวกว่าย สวยมากๆเลยนะ เพื่อนๆต้องไปเห็นด้วยกับตาตัวเอง ที่นี่นะคะเขาก็จะมีบ่อน้ำแร่นะคะ ที่ไหลมาจากภูเขาไฟฟูจิเลยนะคะ ซึ่งก็จะเต็มไปด้วยแร่ธาตุนะคะ คนที่นี่นะคะ เขาก็จะมักจะเอาขวดนะคะ มากรอกนะคะ แล้วก็ดื่มกินนะคะ มาถึงจุดไฮไลท์ของที่นี่แล้วนะคะ ก็คือบ่อนี้ค่ะ บ่อนี้ความพิเศษของเขาก็คือจะลึก แปด เมตรเลยค่ะ แล้วก็จะเป็นบ่อที่น้ำนะคะ เขาไหลมาจากภูเขาไฟฟูจิค่ะ ระหว่างเดินทางไปโรงแรมนะคะ น้องฟูจิเขาก็เผยนะคะ ความงามมาให้เราได้เห็นแล้วค่ะ
นี่นะคะเป็นวิวจากห้องนะคะ นี่ค่ะจะเห็นเมาท์ฟูจิตรงนี้
คืนนี้เราจะพักกันที่นี่ค่ะ จะเป็นโรงแรมที่อยู่แถวแถวเลกาวากุชิโกะนะคะ ก็เป็นโรงแรมที่โบชอบที่สุดในทริปแล้วนะคะ ต่อไปนะคะเราก็จะกินอาหารค่ำค่ะ จะเป็นบุฟเฟ่ของโรงแรมนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะไปเดินย่อยนะคะ เก็บบรรยากาศภายนอกยามค่ำคืนนิดนึงนะคะ อากาศดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็ไฮไลท์ก่อนนอนนะคะ ก็คือเดี๋ยวเราจะไปแช่ออนเซ็นกันค่ะ ปิดคลิปด้วยการพาชมบรรยากาศรอบๆทะเลสาบกาวากุชิโกะนะคะ แบบนี้เลยค่ะ เขาก็จะรายล้อมด้วยโรงแรมนะคะ นี่ ไฟก็จะสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ยังไงก็เพื่อนๆช่วยกดไลค์กด subscribe ด้วยนะคะ แล้วก็ติดตามคลิปต่อไปนะคะ โบจะมีคลิป Day สี่ ให้ด้วยค่ะ ตอนนี้ขออนุญาตไปแช่ออนเซ็นก่อนนะคะ เจอกันคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบาย